มจรวิทยาเขตขอนแก่น จัดสัมมนาวิชาการเสริมหลักสูตร พุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระครูสุวิธานพัฒนบัณฑิต รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น เมตตาเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาวิชาการเรื่อง พุทธบูรณาการ การบริหารการศึกษากับมาตรฐานวิชาชีพ เสริมหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ซึ่งการจัดการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา เป็นการพัฒนาการเรียนรู้ทั้งภาควิชาการและภาคปฏิบัติแก่นิสิตนอกจากการเรียนในชั้นเรียนแล้ว
พื้นฐานของลูกศิษย์เราที่จบจากเราไปจำนวนมากเนี่ยก็จะ
การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ในรูปแบบการสัมมนาวิชาการ การศึกษาดูงานนอกสถานที่
มากขึ้นอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้โดย
การฝึกอบรมต่างๆ และการวิจัย วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้หลักทฤษฎี และแนวทางการบริหารการศึกษาเชิงพุทธ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและเรียนรู้หลักทฤษฎี และแนวทางการบริหารการศึกษาเชิงพุทธ สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ สาม รายวิชาได้แก่ การบริหารการศึกษาคณะสงฆ์ สัมมนาการบริหารการศึกษาและหลักทฤษฎีของการบริหารการศึกษาเชิงพุทธแก่นิสิตสาม
โดยเฉพาะสายการศึกษาเนี่ย เป็นหลักสูตรที่ดีมากแล้วผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาจุฬาจากมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่
เพื่อเปิดโอกาสให้นิสิต ได้พบผู้บริหารหลักสูตร
ส่วนของพระสมภพเสาร์อาทิตย์
จากมจรส่วนกลาง และซักถามแนวทางการศึกษา
ก็เป็นภาพบริหารธรรมเพื่อรู้เรื่อง
หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา
พรหมวิหารธรรม การเป็นนักบริหารที่ดี
สาขาวิชาการบริหารการศึกษา งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สมศักดิ์บุญปู่ ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะเป็นวิทยากร ซึ่งมีนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง สอง จำนวน เจ็ดสิบ รูปคน
เรื่องนี้เพื่อที่จะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิด
ร่วมโครงการ อภิวัฒน์สารบันถ่ายภาพ
ส่วนที่สองในภาคบ่ายคือในขณะนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการบริหารเนี่ยถ้ามีการบริหารที่เป็นเอกภาพมีความเข้าใจที่ตรงกันฝ่ายปฏิบัติก็ปฏิบัติได้ง่าย
วัชรพงษ์ผับจันดา รายงาน
นะปฏิบัติได้ง่าย ถ้า การบริหารไม่ชัดเจนฝ่ายปฏิบัติก็จะลำบากในการปฏิบัตินั้นนโยบายที่ทางท่านอาจารย์ดรสมศักดิ์กับคณะได้มาพูดคุยทำความเข้าใจและที่สำคัญก็คือ ในส่วนของวิทยาเขตก็ล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่รับผิดชอบในสายบริหารอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รองอธิการบดีก็นั่งอยู่ที่นี่ด้วยให้ความมั่นใจในเชิงบริหารนะครับแล้วก็ จะทำงานให้เป็นทีมให้มากนะฮะโดยที่จะยินดีที่จะให้ ครูบาอาจารย์ในส่วนของส่วนกลางให้คำแนะนำต่างๆอะไรที่มันจะเป็นเอกภาพให้มากที่สุดนะฮะก็จะดำเนินการตามนโยบายนั้นให้เข้มข้นแล้วก็ให้มีคุณภาพทั้งเรื่องของการบริหารและงานวิชาการนะครับ
ระดับบัณฑิตศึกษาภาควิชาบริหารการศึกษา ผู้เรียนหลักสูตรพตดสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา เป็นหัวหน้าภาควิชาบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุทธิพงศ์ศรีวิชัยครับ อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ผู้อำนวยการหลักสูตรพทมสาขาวิชาบริหารการศึกษา มจรวัดศรีสุดารามขอกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิลป์งามประโคนอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ครับผม ผู้อำนวยการหลักสูตรพทมสาขาบริหารการศึกษามจรวังน้อยครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์เกษมแสงนนท์ครับผม อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์เลขานุการหลักสูตรพทมสาขาบริหารการศึกษามจรวังน้อยครับ แล้วก็ท่านอาจารย์พีรวัฒน์ชัยสุขครับอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์เลขานุการหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาภาควิชาบริหารการศึกษาเลขานุการหลักสูตรพทดสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษาครับผม ครับ เชิญท่าน
กระผมนายวิรัต ทองภู รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น